ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนแรงๆนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องมาให้ปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยเกตนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์คือเก่านะครับกับมื้อนี้มาให้มันสำปะหลังที่แบบว่ามีต้นสูงแล้วนะครับอายุ ห้าเดือนกว่าๆนะครับเกือบจะหกเดือนนะครับอายุห้าเดือนกว่าๆนะครับเป็นปุ๋ยเกตศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับมาให้แบบว่ามันสูงเลยท่วมหัวไปแล้วนะครับมื้อนี้ก็มาให้ทางดินแล้วก็สลับกับทางใบน้ำนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการให้นะครับแล้วก็วิธีการผสมปุ๋ยของผมไปเบิ่งกันเลยครับผมครับผมสำหรับการให้ปุ๋ยวิธีนี้นะครับก็ ต้องมีต้นมันที่สูงนะครับสูงเลยหัวไปแล้วนะครับสูงเลยหัวไปแล้วเพราะว่าผมจะใส่เป็นการฉีดลงดินนะครับแล้วก็พ่นใต้ใบน้ำนะครับเพราะว่าเขาจะได้ยางเขาในร่องมันได้ง่ายนะครับผมอ่าก็จะมี ดินนะครับดินต้องเปียกนะครับดินต้องเปียกต้องมีความ ซุ่มนะครับ นี่ครับ ดินต้องเปียกต้องมีความซุ่มนะครับอันนี้หลังฝนตกเลยนะครับฝนตกเมื่อคืนนะครับแล้วก็มันอันนี้ผมอยู่ในร่องมันนะครับอ่าถือว่าย่างเขาได้สบายนะครับเวลาเขาย่างฉีดก็จะ บ่มีต้นมันมากีดขวางหลายปานใดนะครับก็ย่างฉีดได้สบายนะครับวิธีการฉีดก็ฉีดตามร่องไปเลยนะครับแล้วก็ยก ยกฉีดใต้ใบไปน้ำนะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ระยองเก่านะครับอายุห้าเดือนกว่าๆนะครับที่ผมถ่ายทำคลิปที่ผ่านมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับอาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวยานะครับยาที่ผมใส่นะครับก็จะศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับกับแอปซ่านะครับแอปซ่าแอปซ่าก็จะอยู่ สองถึงห้าซีซีนะครับก็ใส่ไปนะครับประมาณหนึ่งฝานะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ถ้าฉีดลงดินนะครับ สลับกับทางใบนะครับสามารถใส่เป็นสองซ้อนได้นะครับแปลงนี้ผมเลือกเป็นสองซ้อนนะครับสองช้อนพูนๆนะครับสองช้อนแกงนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ค่าฉีดวิธีนี้นะครับสามารถผสมกับ สังจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าน้ำมันขี้หมูได้นะครับเพราะว่าเฮาฉีดลงดินนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะไปซอยย่อยนะครับซอยให้ดินร่วนซุยดีขึ้นนะครับผมแล้วก็น้ำมันขี้หมูก็จะไปซอยบำรุงดินอีกทางหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับการให้ปุ๋ยทางใบนะครับสลับกับทางดินนะครับ ให้ ในแปลงมันสำปะหลังที่มีต้นสูงนะครับท่วมหัว จังจะง่ายนะครับในการเข้าฉีดนะครับถ้าต้นมัน ท่วมเอ่อท่วมหัวหรือว่าเพียงหัวปกตินะครับอย่างเช่นฟังผุ่นนะครับเฮาก็ สามารถให้เป็นแต่ทางใบนะครับอย่างเดียวหรือว่าให้แต่ทางดินอย่างเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าถ้ามาฉีดสลับทางดินกับทางใบก็จะเฮ็ดให้เสียเวลาในการฉีดนะครับถ้าการฉีดแบบ ลงสลับกับทางดินนะครับ ต้นมันก็ต้องสูงนะครับเวลาเขาเขาฉีดก็ต้องเขาง่ายนะครับแล้วก็ดินนะครับดินต้องเปียกนะครับดินต้องเปียกเพราะว่าเวลาที่น้ำยาตกลงดินก็จะ ดูดซึมลงดินได้เลยนะครับบ่ได้สูญเสียไปในอากาศนะครับถ้าดินแห้ง น้ำยาตกลงก็จะบ่สามารถเขาซึมลงดินได้นะครับเพราะว่าอาจจะระเหยไปก่อนนะครับและการเวลาการฉีดนะครับผมเลือกฉีดช่วงเช้าก็ได้นะครับหรือว่าช่วงเย็นก็ได้นะครับอย่างเช่นมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมมาฉีดช่วงเย็นนะครับเพราะว่ามีเวลาช่วงเย็นนะครับก็มาฉีดนะครับเป็นอย่างจังฉีดช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับเพราะว่าอากาศเย็นนะครับแสงแดดอ่อนนะครับการสูญเสียของน้ำยาที่เฮาพ่นออกไปนะครับก็จะน้อยนะครับการสูญเสียน้อยนะครับมันสำปะหลังก็จะได้กินหลายนะครับหรือว่าถ้าดูดซึมทางใบบ่ได้นะครับปุ๋ยที่ตกลงสู่ดินนะครับก็จะซึมลงไปนะครับให้ หากมันของเฮานะครับดูดซึมไปกินอีกรอบนึงก็ได้นะครับก็เป็นการระเบิดหัวทั้งสองทางนะครับทั้งทางดินและก็ทางใบนะครับเพราะว่าพ่นใต้ใบนะครับ น้ำปุ๋ยตกลงดินนะครับ รากมันก็จะดูดซึมไปกินทางดินอีกทางหนึ่งนะครับก็สองทางนะครับผมอันนี้สำหรับต้นมันสูงนะครับส่วน ต้นมันที่อยู่ระดับหัวก็คืออยู่กึ่งกึ่งระดับหัวนะครับ ก็พอเห็นยากๆนะครับภาษาบ้านนะครับ เฮาก็สามารถให้ ทางใบนะครับเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นที่ผมเคยให้มาอย่างคลิปที่ผ่านมานะครับให้ทางใบเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าแปลงใดของพี่น้องนะครับหญ้าหลายนะครับหญ้าหลายอยากจะ ผสมยาฆ่าหญ้านะครับอยากจะผสมยาฆ่าหญ้าฉีดลงดินนะครับก็ได้คือกันนะครับแต่ว่าการฉีดลงดินนะครับปุ๋ยที่ใส่อาจจะเพิ่มปริมาณขึ้นหลายกว่าเก่าก็ได้นะครับเพราะว่า เฮาฉีดลงดินก็หากเฮาดูดซึมไปกินคือเก่านะครับแต่ว่าถ้าเฮาฉีดใส่ใบนะครับก็แนะนำให้ใส่ตามฉลากที่เพิ่นแนะนำมานะครับเพราะว่าจะมีผลกับใบกับยอดมันนะครับผมอันนี้ก็เป็น เทคนิคการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับหรือว่าปุ๋ยที่หลายๆท่านเอิ้นกันว่าเป็นปุ๋ยระเบิดหัวนะครับปุ๋ยขยายหัวนะครับแล้วแต่จะเอิ้นไปนะครับเพราะว่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ สามารถฉีดได้นะครับซอยประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็ซอยในเรื่องการให้ปุ๋ย รอบที่สองนะครับหรือปุ๋ยระเบิดหัวนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่สะดวกนะครับจะใส่ปุ๋ยเม็ดทางดินนะครับเข้าไปให้นะครับรอบที่สองนะครับอาจจะเข้าไปให้ยากนะครับอาจจะใส่เป็นวิธีการให้ปุ๋ยทางใบจะสะดวกกว่านะครับอันนี้ก็ใส่เป็นทดแทนได้นะครับแต่ว่า ผลนะครับ ผลที่ได้นะครับ อาจจะบ่เทียบเท่ากับปุ๋ยทางดินหลายปานใดนะครับ เพราะว่าปุ๋ยทางใบอาจจะดูดซึมไปกินในปริมาณที่น้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังดีกว่าที่เฮาบ่ได้ให้ปุ๋ยอิหยังเลยนะครับ ผม หรือว่าพี่น้องท่านอื่นๆนะครับ อาจจะใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับละลายน้ำนะครับ ฉีดหยอดตามเงานะครับ อันนี้ก็ได้คือกันนะครับ ถ้ามีเวลาเข้าไปฉีดนะครับ ผม หรือว่าถ้ายางฉีดได้สะดวกก็เอาปุ๋ยเม็ดไปหว่านนะครับก็สามารถที่ได้คือกันนะครับ ผม อันนี้ก็เป็น วิธีการและก็แนวแนวทางนะครับ ที่ผมเอามา แนะนำนะครับให้พี่ให้น้องนะครับลองเอาปรับไปปรับเปลี่ยนปรับใส่ลองเบิ่งนะครับสำหรับวิธีการให้ปุ๋ยทางใบศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับก็เป็นปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ ผม ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการให้นะครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ M-U-I Channel ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ